ออกไซด์
ออกไซด์
งั้นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ สร้างพื้นฐานที่ดีพื้นฐานนี่คนอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะ ก็อย่าน้อยใจนะ โอ๊ยทำไมฉันเป็นเสา <laughs> อยู่ใต้ตึก โอ้ดูสิเขาชมแต่ฝา ชมแต่ฝาชมแต่ช่อฟ้า หลังคางามๆไม่เห็นชมฉันเลยโอ้ยฉันอยู่เป็นเสาอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเสามีกิเลสคงจะแย่เหมือนกันนะเนี่ยนะ นั้นถ้าเป็นไปได้ก็ให้ทุกคนเป็นเสาเหอะนะ ใครจะสร้างอะไรขึ้นมาก็ไม่เป็นไรจะได้อยู่ยั่งยืนแข็งแรง มั่นคงเป็นเสาเราจะมีเสาได้ก็นี่แหละการถือศีลทำให้เราเข้มแข็งเป็นเสาศิลา เมื่อเรามั่นคงคนอื่นจึงมั่นใจ คนอื่นได้ดีก็ดีแล้วไงเราก็ได้ดีด้วยคนอื่นก็ได้ดีด้วยก็คือเป้าหมายการได้ดีนั้นไม่ใช่ไปคนต้องยอมรับมากมายก่ายกองแต่การได้ดีนั่นคือ คน ลดกิเลสได้มากขึ้นและเราก็ลดกิเลสได้มากขึ้น นี่คือเป้าหมายสำคัญ